เรื่องแรกที่หลายคนก็คงรู้สึกตะขิดตะขวงใจ รู้สึกบัดซบจันไร รู้สึกว่าบ้านเมืองของกูเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือการไปภูเก็ตของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนะครับ วันนี้เขาก็ยังคงอยู่ที่ภูเก็ตแหละครับ เขาบอกว่าไปพักผ่อนส่วนตัวนะ แต่กิจกรรมที่เขาทำเนี่ยมันเกินเหตุเกินการข้าราชการก็ไปพี่นอกพี่เทาไปรายงานด้วยราวกับว่าเนี่ยคือนายกรัฐมนตรี ผู้คนก็เกิดคำถามว่านี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นในบ้านเมืองของกูวะนี่นะครับ มีนายกก็เป็นตัวตลก มีนักโทษทำตัวเหมือนนายก มันอะไรกันวะนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ปัจจุบันเป็นนักโทษ เดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งไปเป็นการส่วนตัว 29 เมษายนถึง 2 พฤษภาคม ช่วงสายของวันที่ 2 พฤษภาคม นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเดินทางไปเยี่ยมชมสวนน้ำอันดามันภูเก็ตของนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภนะครับ ซึ่งเป็นประธานพรรคชาติพัฒนาที่ตัดคำว่ากล้าทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขาดสะบั้นกันแล้วไม่เกี่ยวข้องกันแล้วนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลกระทู้อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต เป็นสวนน้ำขนาดใหญ่ที่เปิดใหม่ล่าสุด โดยมีนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภคอยให้การต้อนรับและนำชมภายในสวนน้ำคือเจอกับสุวัฒน์เนี่ยไม่ประหลาด เพราะว่านี่เป็นกิจการของสุวัฒน์ลิปตพัลลภสุวัฒน์ก็ไปอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็สุวัฒน์ก็ไม่ได้เป็นสสไม่ได้เป็นรัฐมนตรี ไม่ได้เป็นข้าราชการการเมือง เป็นนักธุรกิจคนหนึ่ง การที่สุวัฒน์ลงไปที่นั่น มีธุรกิจที่นั่น เปิดกิจการที่นั่นไม่ใช่เรื่องแปลก การที่ทักษิณจะไปสวนน้ำของสุวัฒน์ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่มันแปลกตรงที่นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกับพลตำรวจตรีสินเลิศสุขุม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต และข้าราชการระดับสูงในจังหวัดภูเก็ต ร่วมให้การต้อนรับคำถามก็คือต้อนรับทำไมวะ เขาไม่ได้เป็นข้าราชการ เขาไม่ได้เป็นอะไรเลย ทั้งสองคนเลย เขาเป็นนักโทษคนหนึ่ง เป็นนักธุรกิจคนหนึ่งคำถามคือผู้ว่าไปต้อนรับอะไร อีตอนเดวิดเตะหมอ คนก็ถามหาผู้ว่ากันทั้งประเทศ ผู้ว่าภูเก็ตหายหัวไปไหนวะ วันนี้ผู้ว่าภูเก็ตมาต้อนรับนักโทษว่าคนไทยโว้ยวันนี้ผู้ว่าภูเก็ตมาต้อนรับนักโทษว่า มาพร้อมกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตด้วยโว้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยโว้ย เวลามีงานในหน้าที่ผู้ว่าหายหัว เวลางานที่ไม่ใช่หน้าที่ผู้ว่าโผล่หัว นี่มันคืออะไรกันโว้ย มันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยของเรา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วันเดียวกันนี้นายทักษิณยังเดินทางไปติดตามความคืบหน้าโครงการพิเศษกระทู้ป่าตองหรือโครงการอุโมงค์ป่าตองที่จุดเริ่มต้นโครงการอยู่ใกล้กับสำนักสงฆ์บางทองตำบลกระทู้อำเภอกระทู้โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงรายละเอียดของโครงการ 1. ไปในฐานะอะไร 2. มาชี้แจงโครงการกับนักโทษทำหอกอะไร นี่อีกหนึ่งความบัดซบวิปริตของระบบราชการไทยที่มันจำแนกแยกแยะไม่ออกว่าบทบาทหน้าที่ของตัวเองคืออะไรและคนคนนี้เป็นใคร พรุ่งนี้เสนอชื่อเป็นนายกเลยไหมล่ะ ปฏิบัติตัวเป็นนายกไปแล้วและข้าราชการก็พี่นอบพี่เทากันซะจนทุเรศแบบนี้ไปแล้วอ่ะ คือการไปติดตามความคืบหน้าของโครงการนี้ไปในฐานะอะไรอ่ะ ในฐานะคนคิดก็ไม่ใช่ในฐานะคนทำก็ไม่ใช่ในฐานะผู้มีอำนาจบังคับบัญชาก็ไม่ใช่ คือถ้าเป็นคนอื่นไปก็จะถูกด่าว่าเสือกแล้วล่ะแต่นี่ไปแบบมีคนมาต้อนรับเว้ยมีคนมาให้ข้อมูลเว้ย เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะท่านผู้ชม ตอบหน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับภูเก็ต ภูเก็ตต้อนรับนักโทษกันเอิกกระเริกเลยนักโทษตรวจติดตามงานซึ่งอยู่ภายใต้การจัดการของท้องถิ่นของประเทศได้ด้วยโว้ย มีคนมาอธิบายความคืบหน้ารายละเอียดของโครงการด้วยโว้ย งงกันไหม ใครงงกดหนึ่งใครไม่งงกดสองที่ไม่งงเพราะว่าชาไปหมดแล้วใช่ไหม โอ้โหมันอะไรกันวะเนี่ยนะครับพูดได้คำเดียวเลยว่ามันอะไรกันวะเนี่ยนะครับขณะที่พรรคก้าวไกลครับนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกรุงเทพมหานคร กล่าวถึงการลงพื้นที่ภูเก็ตของนักโทษคนนี้ ณัชชาบอก ไม่เห็นผิดแปลกอะไรเลยพี่ปู <laughs> พี่ปูโวยวายเล็กหนาวะเนี่ยนะณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์บอกว่า ถือว่าไม่เป็นการผิดแปลกอะไรที่ นายทักษิณเดินทางไปพักผ่อนที่ภูเก็ต เนื่องจากน่าจะเสร็จภารกิจการปรับคณะรัฐมนตรีที่น่าจะวุ่นวายพอสมควรในพรรคเพื่อไทยแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นพอปรับครม.เสร็จแล้วก็เลยไปพักผ่อนแบบเงียบๆแต่เงียบที่ไหนล่ะไปพร้อมกับคณะใหญ่ไปเยี่ยมโครงการดูแผนพัฒนาในเมืองภูเก็ต แล้วก็ยังมีแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่ง ในสายตาของณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์บอกว่านายทักษิณสามารถทำได้ไม่ผิด แต่เรื่องความเหมาะสมความสง่างามในตอนนี้ล่ะมันเหมาะสมไหม เพราะการเป็นนักโทษอยู่ระหว่างการพักโทษ กับการพ้นโทษนั้นถึงแม้จะเขียนเป็นคำเป็นเสียงที่ใกล้เคียงกันอ่านดูแล้วอาจจะคล้ายกัน แต่ในทางกฎหมายต่างกันอย่างสิ้นเชิง การพักโทษ ยังอยู่ในขั้นตอนรับโทษ แค่ได้พักโทษออกมาอยู่ภายนอก เพราะฉะนั้นการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดก็ควรที่จะต้องมองถึงความเหมาะสมไม่เช่นนั้นความเดือดร้อนจะตกกับข้าราชการประจำ ข้าราชการประจำมันกลัวซะที่ไหนล่ะเห็นไหมณัชชา มันไปต้อนรับกันทั้งผู้ว่าทั้งตำรวจน่ะนะมันกลัวกันซะที่ไหนล่ะเพราะณัชชาแทนที่จะไปยืนชอดก็ดูซิว่าจะจัดการกับข้าราชการบ้องบ้องพวกนี้ยังไงดีนะพวกนี้มีนายเป็นนักโทษเว้ย มายืนพี่นอกพี่เท้าต้อนรับกล่าวรายงานต่างๆด้วย บ้าไปแล้วเว้ย ซึ่งณัชชาบอกว่า ข้าราชการ เขามา ก็ เขาคงไม่อยากจะ เดือดร้อนทางการเมืองอ่ะ <laughs> ซึ่งแม้กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ต้องออกมาตอบข้อคำถามในประเด็นที่เคลือบแคลงสงสัย และเป็นความไม่สบายใจของผู้ที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมมาตลอด ในระยะเวลา 17 ปีรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม ก็ยังมีบทบาท ในเรื่องต้อนรับนักโทษช่วยนักโทษเหมือนกันใช่ไหม ณัชชาจึงบอกว่าวันนี้ท่านกลับมาแล้วอยู่ในระหว่างการพักโทษ ก็อยากให้ท่านใช้เวลาในช่วงของการพักโทษให้เหมาะสมแก่สถานการณ์ และหลังจากนั้นหลังพ้นโทษไปแล้วท่านจะดำเนินการอย่างไรท่านจะนั่งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีหรือจะนำพานโยบายต่างๆของพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไปพัฒนาที่ไหนจังหวัดไหนก็คิดว่าทำได้เลยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เมื่อถามว่าทราบว่านายทักษิณจะลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาด้วยมองว่าการเดินสายแบบนี้สะท้อนอะไร ณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์บอกยิ่งท่านลงพื้นที่เยอะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าประชาชนจะสามารถคิดไปเองว่าเป็นการเดินสายแข่งกับครม.สัญจร แต่ของนายทักษิณเป็นอะไรสัญจรนั้นขอให้พี่น้องประชาชนตั้งคำถามเพราะวันนี้นายทักษิณ อยู่ในสถานภาพ ของนักโทษ อยู่ระหว่างการพักโทษ เรียกว่า เป็นนักโทษที่มีพื้นที่ข่าวสารรองรับ มีประชาชนมาต้อนรับ มีข้าราชการมาต้อนรับ เพราะฉะนั้น จะทำอะไรได้ เมื่อถามย้ำว่าการลงพื้นที่ของนายทักษิณถือเป็นการประกาศนัยยะทางการเมืองรวมถึงการปรับคณะรัฐมนตรีด้วยหรือไม่ ณัชชาบอกว่าคิดว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ์อย่างหนึ่งว่าเมื่ออยู่ข้างผู้มีอำนาจแล้วสามารถดำเนินการได้ทุกอย่าง อีตรงนี้ ต้องขีดเส้นใต้ไป 5,000 เส้นเลย นี่คือสารหรือนัยยะสำคัญที่ต่อไปพรรคก้าวไกลจะต้องใช้ประเด็นนี้พูดไปเรื่อยๆว่าเนี่ยดูสิไอ้นักโทษกิตติมศักดิ์คนนี้ได้อภิสิทธิ์ขนาดเนี้ยข้าราชการพเนาพนอขนาดเนี้ย ทำอย่างนี้ได้ในขณะที่ยังอยู่ระหว่างการเป็นนักโทษเนี่ยมันคืออะไรล่ะ มันคืออำนาจที่วิปริต เมื่ออยู่ข้างคนมีอำนาจแล้วจะทำอะไรก็ทำได้ทุกอย่าง ซึ่งคนฟังต้องตีความให้ดีนะ ว่าคำว่า ผู้มีอำนาจของณัชชาและพรรคก้าวไกลเขาหมายถึงใคร ดินหรือฟ้าหรืออากาศ คิดให้ออกนะ ผมถึงพูดอยู่บ่อยครั้งว่า ราชทัณฑ์ก็ดีทักษิณก็ดีเนี่ย ไม่ทำให้พระบรมราชโองการเรื่องการ อภัยลดโทษเหลือโทษเพียง1 ปีเนี่ย ไม่ช่วยกันทำให้ศักดิ์สิทธิ์เลย โทษเหลือ1 ปีจาก8 ปี น้อมรับปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ให้พระมหากรุณาธิคุณนั้นศักดิ์สิทธิ์มีความหมายยังได้รับการเคารพ เชิดชูอยู่ได้ไหม และดูสิ่งที่พวกเขาทำกันสิครับ ดูสิ่งที่ราชทัณฑ์ทำสิครับดูสิ่งที่ทักษิณทำสิครับ นี่คือการตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณใช่ไหมครับ ลดโทษตั้ง7 ปี มีใครได้มากขนาดนี้ เหลือโทษปีเดียว เป็นนักโทษให้มันเต็มที่ สำนึกผิดให้มันแท้จริงได้ไหม รักษาพระเกียรติยศพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานให้แก่เรา อย่างสุดความสามารถได้ไหม สิ่งที่เราเห็นก็คือใช้ทุกความสามารถที่จะทำให้สิ่งนั้น ถูกตั้งคำถามจากประชาชน นี่คือสิ่งที่ทักษิณชินวัตรทำ และจะเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลพูดเป็นนัยยะอย่างนี้เรื่อยๆไป เมื่ออยู่ข้างผู้มีอำนาจแล้วสามารถดำเนินการได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งทำให้สังคมตั้งคำถามว่า วันนี้เรามีนายกกี่คน และขณะนี้สังคมกำลังตั้งคำถามว่าเรามีครม.สัญจรกี่ที่ หากแนวทางการแก้ปัญหาตรงกันสอดรับกันก็ไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าขัดหรือค้านกันเมื่อไหร่ก็จะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลและหากแย่งกันทำงานก็ไม่ผิด แต่ถ้าแย่งกันทำงานแล้วไปคนละทิศคนละทางนั้นผิดเพราะจะทำให้รัฐบาลชุดนี้ไม่มีเสถียรภาพและสร้างความอึดอัดให้แก่พรรคร่วมรัฐบาลด้วย ประเด็นนี้ดีมากเลย